Reset ความคิดด้วยชีวิต Next Normal ตอนเทคโนโลยีกับชีวิต Next Normal
ต้องยอมรับนะครับว่าแม้จะอยู่ในไร่ในนาในแปลงปลูก แต่ก็ต้องใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีในการสร้างคุณภาพเพิ่ม
สมัยนี้ทุกอย่างมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องไปหมดเลยนะครับ ขนาดการเกษตรยังก้าวหน้าไปได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้ทุกอาชีพล้วนต้องพึ่งพาเทคโนโลยีแทบทั้งนั้น อย่างเกษตรกรเองจากการที่ผลผลิตค้างสต็อกเพราะโควิด ตอนนี้ก็ได้มีการพัฒนาขายสินค้าในออนไลน์ทำให้สินค้าสามารถระบายออกได้ แถมถึงมือผู้บริโภคโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ด้านการผลิตก็มีการนำโดรนเข้ามาใช้ในการพ่นยาหรือการตรวจดูพื้นที่ตรวจสอบดิน ซึ่งทำได้ทั่วถึง แล้วยังสะดวกสบายมากขึ้นกับการควบคุมน้ำและคำนวณผลผลิตผ่านมือถือ
อุ๊ย อาหารมาส่งแล้ว ข้าวหมูแดงร้านนี้เจ้าเก่า ขายมานานกว่า สามสิบ ปีเลยนะครับ พอโควิดก็ไม่กล้าออกไปซื้อ เพราะอยู่ไกล ดีที่เจ้าของร้านเปิดขายผ่านแอป สะดวก แถมยังไม่ต้องออกไปเสี่ยง ทั้งมลพิษ อากาศร้อน และเชื้อโรคอีกด้วยนะครับ
ตอนนี้ร้านค้าต่างๆก็ต้องปรับตัวกันหมด เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองและผู้บริโภค ร้านเล็กๆบางร้านได้กระแสโซเชียลก็ทำให้กลายเป็นร้านขายดีชั่วพริบตา
ใช่ครับ เมื่อก่อนซื้อแต่ละทีไม่รู้ว่าจะเลือกยังไง เดี๋ยวนี้มีช้อปปิ้งออนไลน์ ก่อนซื้อก็อ่านรีวิวร้านกับสินค้าได้ แถมยังมีโปรโมชั่นที่ทางร้านค้าจัดให้อีก ไม่ต้องต่อรองราคาสินค้าเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ
แล้วนี่น้องเน็กกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ การบ้านออนไลน์ที่คุณครูสั่งมาครับ
การเรียนการสอนออนไลน์แบบนี้พี่เบิร์ดว่าก็ดีนะ ผู้สอนและเพื่อนร่วมชั้นทุกคนก็สามารถติดต่อสื่อสาร ปรึกษา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบเดียวกับการเรียนในชั้นเรียนทั่วไป ทุกที่ทุกเวลาด้วย
ใช่แล้วครับพี่ดรเบิร์ตการเรียนออนไลน์ในแต่ละคอร์สของสถาบันต่างๆนั้น เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น จึงทำให้เกิดเป็นเครือข่ายความรู้ โยงใยออกไปไกล ทำให้ช่วยลดช่องว่างระหว่างการเรียนรู้ในเมืองกับท้องถิ่นได้อีกด้วย คราวนี้ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกันทั้งหมดแล้วนะครับ อ้าว สวัสดีครับคุณยาย เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ
เห็นไหมล่ะครับ เทคโนโลยีเนี่ยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นจริงๆครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม